สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องทรายอีกแล้วนะคะกับช่องมิตซูมหาชนจ้า วันนี้นะคะน้องทรายจะพามาดูกระบะแต่งนะคะตัวนี้ แต่งออกมาแล้วดูดุดูสวยมากเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นแอทลีทนะคะตัวขับ4 4 wheel นะคะตัวนี้นะคะราคาค่าตัวเขานะคะจะอยู่ที่ 1,156,000 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะคะไปเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะด้านหน้าก็แต่งไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดิมๆของเขาก็หล่ออยู่แล้วนะคะด้านหน้านะคะเราติดตั้งตัวอักษรติดตรงฝากระโปรงรถนะคะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะให้ตัดกับตัวรถสีดำนะคะให้มันดูดุดูสปอร์ตนะคะและมาดูในส่วนของด้านล่างนะคะตรงนี้เราติดสเกิร์ตแบบแต่งให้ลูกค้านะคะนี่ค่ะจะมีไฟ LED ให้ทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็มีหูลากสีแดงนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าติดเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีตัวครอบไฟด้านหน้านะคะตรงนี้จะเป็นแบบดำเงานะคะแล้วก็จะมีครอบไฟตัดหมอกนะคะนี่นะคะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ดูในส่วนของล้อนะคะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะเราได้ทำการ เปลี่ยนสปริงนะคะแล้วก็มีการยกขึ้นนะคะ3นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะนี่ค่ะตัวนี้จะเป็นสปริงของ Profender นะคะนี่นะคะ ไปดูในส่วนของล้อนะคะล้อตัวนี้นะคะจะเป็น Cosmic นะคะขนาดยางของเขานะคะก็นี่ค่ะ 285/75 นะคะ R16 นะคะนี่นะคะลายก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ลูกค้า request มานะคะหน้ากว้างของยางนะคะนี่ ใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ลุยบึกบึนได้เลยนะคะลุยได้เต็มที่นะคะในส่วนของซุ้มล้อนะคะนี่ก็จะเป็นแบบดำเงาแยก2ชิ้นมีหมุดให้นะคะหรือว่าลูกค้าจะเลือกแบบดำล้วนเลยก็ได้นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างด้านข้างเราเนี่ยเราลอกสติกเกอร์ของเดิมออกนะคะที่เป็นลายแอทลีทนะคะลูกค้าไม่ชอบนะคะก็คือถอดออกไปเลยนะคะแล้วก็เราติดเบ้ามือให้ลูกค้านะคะเป็นแบบดำเงานะคะนี่นะคะชายบันไดตรงนี้นะคะเราติดเป็นแบบเหล็กของแฮมเมอร์นะคะนี่แข็งแรงทนทานนะคะใช้งานได้จริงแล้วก็ในส่วนของ ราวหลังคาด้านบนนะคะอันนี้จะเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะคะแล้วก็จะมีกันสาดให้นะคะฟิล์มคันนี้นะคะจะเป็นของเซรามิกเป็น80รอบคันนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีฝาถังน้ำมันให้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบดำด้านนะคะค่ะในส่วนของโช้คตรงนี้นะคะจะเป็น Profender นะคะตัวเดียวกับโช้คด้านหน้านะคะแต่ตัวนี้จะเป็นแบบ sub tank นะคะก็คือสามารถปรับได้8ระดับเลยนะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ จะเป็นของ Hamer เหมือนกันนะคะ นี่แข็งแรง นะคะ มีไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยนะคะ
ตัวเนี้ยในส่วน
แล้วก็ใน speed อันนี้เราก็ติดตั้งฝาปิดกระบะ roller ให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่เป็นแบบม้วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไม่ได้ติดอะไรเยอะนะคะ ก็คือจะมีครอบตัวไฟท้ายเพิ่มขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นแบบดำเงานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูรอบคันกันมาแล้วเนาะก็ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบหรือถูกใจนะคะกับรถคันนี้นะคะแต่หรือแต่งแนวนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแคมเปญได้นะคะ เดี๋ยวน้องทรายจะให้ข้อมูลนะคะ ทางไลน์นะคะ ทาง inbox ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องทรายจะทำคลิปใหม่ ๆ ให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ